แผ่นเกมนี้นะครับเป็นแผ่นเกม Initial D นะครับของเครื่อง PS2 นะครับภาคญี่ปุ่น นะครับภาษาญี่ปุ่น ตัวเกมผมแก้ไขนะครับใส่ให้มีโปรแกรม Cheats โกงด้วย แต่ว่าโปรแกรม Cheats โกงต้องติดตั้งใส่ mem save ของคุณนะครับ แล้วถึงจะเอามาใช้ได้ มันจะอยู่ในแผ่นเดียวกันเลยนะครับ ก็คือตัวโปรแกรม กับตัวเกมจะอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งให้ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็เสียบ mem save ของคุณไปเลยนะครับ เข้าไปที่ช่องเซฟ PS2 ช่องที่1นะครับ รายละเอียดการติดตั้งนะครับ ผมจะมีไว้ในหลังปกนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยนะครับ ใส่แผ่นเปิดเครื่องปกติเลยครับ นะครับ จะมีอยู่ด้านหลังตรงนี้นะ มีอยู่2หน้านะครับ พื้นที่ในการใช้เซฟนะครับ ในการที่จะลงโปรแกรมอยู่ประมาณ 530 KB นะครับ ถ้าไม่มีพื้นที่เหลือให้ลบก่อนนะ ตอนนี้จะมีอยู่หน้าเมนูให้เลือกนะครับ ซ้ายมืออันนี้คือตัวเกม ขวามือนี่คือโปรแกรม Cheats โกงนะครับ ขั้นแรกต้องติดตั้งโปรแกรมก่อนนะครับ แล้วถึงจะมาใช้ได้นะครับ ผมกดไปทางขวานะครับ กรอบมันจะกลายเป็นที่มาด้านขวานะครับ Action Replay ตรงนี้นะ แล้วกดปุ่มกากบาทเข้าไปได้เลยครับ เดี๋ยวมันจะพาไปสู่หน้าการติดตั้งนะครับ เดี๋ยววิธีการติดตั้งผมมีอยู่ด้านหลังนะ อยู่2หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปให้ดูนะครับเมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กดวงกลมนะครับ แล้วก็เลือกที่ CDFS นะครับ เอาสีแดงมาที่ CDFS นะครับ ตัวคลิปอาจจะมองไม่ค่อยเห็นสีนะครับ กดวงกลมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นไฟล์ข้างในแล้วนะครับ ก็เลยเลือกที่ Edition D PSU นะครับ ตรงนี้นะ 524 KB นะครับ พื้นที่ที่เราต้องใช้นะครับเลื่อนสีแดงมาที่ตรงนี้เลยครับ Edition D นะครับ แล้วกด R1 จะมีเมนูขึ้นมาเห็นไหมครับ ลูกศรจะชี้อยู่ที่ Copy นะครับ เราก็กดวงกลมได้เลยนะครับ หรือ O นี่นะครับจะมีจุดสีเขียวขึ้นมานะครับ กดสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อถอยหลังกลับ หรือจะเลื่อนมากดที่จุดๆแล้วกดวงกลมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอาเร็วก็คือกดสามเหลี่ยมได้เลยครับ มันจะย้อนกลับ เมื่อมาที่หน้านี้แล้วนะครับ เราก็เลือกมาที่ MC0 MC0 ก็คือ mem save ที่เราเสียบช่องแรกนะครับ ถ้าเราเสียบช่อง2คือ MC1 นะครับ แต่ว่าถ้าจะใช้สูตรต้องใช้ที่ช่องแรก ดังนั้นผมถึงให้เสียบ mem save ที่ช่องแรก MC1 นะครับ ก็คือไอ้ MC0 นะครับ ก็คือช่องแรกนะครับ เราเลือกที่ MC0 นะครับ เลื่อนสีแดงมาเลยนะครับ แล้วกดวงกลมเข้าไป นะครับ แล้วก็กด R1 ได้เลยครับ R1 นะ มันจะมีคำว่า PSU Paste นะครับ เห็นไหม เราหาคำนี้เลยนะครับ แล้วก็กดวงกลมเข้าไป ตอนนี้ตัวโปรแกรมกำลังจะติดตั้งไฟล์ ตัว cheat code ลงไปใน mem save ของคุณนะครับ รอจนกว่าข้อความมันหายครับ โอเค เห็นไหมพื้นที่ผมมี 2.8 เมกเยอะนะครับ เพราะว่า 500 KB เท่ากับ 1,000 1,000 KB เท่ากับ 1 เมกผมมีถึง 2,000 MB เท่ากับผมมี 2,000K อย่างนั้นเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมบอกว่าให้ใช้ 530 ดังนั้นของผมมีพื้นที่เหลือต้องดูด้วยนะครับ ถ้าไม่มีพื้นที่เหลือพื้นที่ของคุณไม่มีเหลือใน mem save มันจะลงไม่ได้นะครับมันโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ Initial D เห็นไหมครับ แสดงว่าผมลงไฟล์เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็รีเซ็ตเครื่องได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าโปรแกรมให้ดู ติดตั้งครั้งเดียวครับ แต่ถ้าเกิดคุณลบทิ้งออกก็ต้องติดตั้งใหม่นะ กลับมาหน้าเดิมนะครับ เมนูเดิมแล้วนะ ตอนนี้ถ้าเกิดผมจะเล่นแบบไม่ใช้สูตร ผมก็เลือกเข้าเกมได้เลยนะ แต่ตอนนี้ผมอยากจะให้สูตร ผมต้องเริ่มมาด้านขวานะครับ Action Replay ตรงนี้นะ ก็คือ Cheat Code นี่นะ แล้วกดกากบาทเข้าไปเลย แต่คราวนี้เราไม่ต้องติดตั้งแล้วครับ อันนี้คือวิธีใช้สูตรนะครับว่ากดปุ่มอะไรนะครับ หมายถึงเมื่อคุณใช้ cheat code แล้วนะ ตอนนี้มันไม่ต้องติดตั้งแล้วครับ เพราะว่าเราติดตั้งลงไปแล้วเห็นไหมครับ มันจะเข้าโปรแกรมเองอัตโนมัติเลยนะ แต่ mem save ต้องอยู่ช่องที่ 1 นะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เลือกที่ชื่อเกมเลยครับ Initial D นะครับ Special นะครับ แล้วก็กด ตรงนี้ เมนูมันบอกแล้วครับ ปุ่มทำอะไรเห็นไหมวงกลมเมนูกากบาทอะไรแล้วแต่นะครับ เลือกมาที่ตรงนี้นะครับที่เกมแล้วก็กดปุ่มกากบาทครับ มันจะเข้ามานะ เลือกสูตรเลยครับmax point นะครับ เวลาคุณเล่นแข่งจบชนะ คุณจะได้ point 9999 นะ แล้วมันก็จะอัพรถไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันแนะนำว่าพอได้รถคันนั้นแล้วก็ปิดสูตรไปเลยนะครับ เพราะถ้าเปิดอีกรถคันนั้นมันจะอัพอีก มันจะใช้เวลานานเยอะมากเลยนะเพราะงั้นก็คือไม่จำเป็นต้องเปิดตลอดเวลาก็ได้นะครับผมเปิดให้ดู max point นะครับ Infinity Time นะครับ ก็คือเวลาแข่งมันไม่ลด เราก็จะเล่นง่ายขึ้น ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับอากาศในการแข่ง แดดจัดร้อนหรือฝนตกนะครับอันนั้นผมเลือกแบบฝนตกแล้วกันจะได้เห็นผลนะ แล้วก็ stop rival car นะครับ ผมกดใช้ด้วย ถ้าเกิดกดใช้แล้วแสงตัวหนังสือจากสีขาวจะมีสีเหลืองขึ้นมา นั่นหมายถึงเราใช้นะครับ แล้วเขาจะบอกว่าเราใช้ 5 active 1 2 3 4 5 นะครับ enable code อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เมื่อเรากดเปิดใช้สูตรตัวนี้มันจะขึ้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ เห็นไหมมันทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องเปิดสูตรนี้ ถ้าไม่เปิดสูตร ไม่เปิด enable code มันจะใช้ไม่ได้ ดังนั้น enable code มันจะเปิดอัตโนมัติ ส่วนตัวสีเขียวตรงนี้ up x to enable เนี่ยก็คืออะไร เป็นตัวที่บอกว่าถ้าคุณใช้สูตร stop rival car ตัวเนี้ย เวลาหยุดรถคู่ต่อสู้เนี่ยให้กดขึ้นกับปุ่ม X พร้อมกันแล้วรถเขาจะหยุดเปิดใช้สูตร ถ้ากดลงแล้วกด X คือการปิดสูตรรถฝ่ายตรงฝ่าคู่ต่อสู้ก็จะวิ่งปกตินะครับ ซึ่งผมเขียนตรงหน้าเมนูตรงนั้นเป็นคำอธิบายเป็นภาษาไทยเป็นภาษาไทยให้อ่านแล้ว เพื่อความเข้าใจนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราเลือกสูตรที่ต้องการได้ตามนี้แล้วก็กดปุ่ม start 1 ครั้ง แล้วกด X 3 ครั้ง 1 2 3 เดี๋ยวตัวหน้าจอทีวีมันจะกลับมาหน้าเมนูหลักเหมือนเดิมครับ เห็นไหมตอนนี้ผมไม่เลือกสูตรแล้วนะผมจะเข้าเกมเลยผมก็อยู่ที่อันแรกผมกดกากบาทเข้าเกมได้เลยนะครับอันนี้ที่ผมบอกกดปุ่มทิศทางขึ้นบวก X เพื่อเปิดสูตรนะเป็นสูตรซูเปอร์เป็นการหยุดรถนะครับอธิบายเป็นภาษาไทยให้เพื่อจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อันนี้นะครับเป็นโหมด arcade อันนี้จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะผมลองโหมด arcade ให้ดู ผมเล่นแบบยากเลยนะอันนี้แล้วกัน จริงๆรถผมห่วยนะสู้ไม่ได้หรอกครับ <laughs> เพราะรถเรา มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับแต่เรามีสูตร ก็ยังไงก็ชนะครับ อันนี้ผมเปิดสูตรฝนตกนะนั้นสนามแข่งผมฝนจะตกนะ เห็นไหมครับอันนี้ฝนตกแล้ว ผมให้มันไปก่อนครับเพราะยังไงผมก็สู้ไม่ได้เนี่ย เห็นไหมเหยียบสู้ก็ไม่ได้ครับเพราะว่ารถเราแรงไม่เท่านะ
負けるとするか。
ผมจะให้เขาหยุดนะครับผมกดปุ่มทิศทางนะครับขึ้นแล้วกดปุ่ม
追い詰められてる感じはしねえな。
X อันนี้รถคู่ต่อสู้มันหยุดแล้วครับคู่แข่ง
走り屋やってるからには、たまにはこんなことがあってもいいや。
เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูครับมัน เห็นไหมมันหยุดนิ่งครับเพราะว่าเราเปิดสูตรอยู่
追い上げてくる俺しか抑えらん。
นะครับ ถ้าผมปิดสูตรนะครับก็คือกดทิศทางลงกับ X เดี๋ยวมันจะวิ่งไปนะครับเดี๋ยวดูนะ ทิศทางลงแล้ว X นะมันไปเลยเห็นไหม
タイヤさえ死
ผมให้มันหยุด
じゃ
มันหยุดรอผมเห็นไหมครับ อันนี้คือสูตรที่เราเปิดปิดได้ ผมต้องบอกยังไงก็ชนะครับ
決めたぜ。
มันยังไงก็สู้เราไม่ได้ครับผมเปิดให้มันวิ่งมาแซงก็ได้ครับ อันนี้ผมเปิดสูตรแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะตามมา
冷静に自分の力を全部出し切ることが重要なんだ。
เห็นไหมมาละ เดี๋ยวผมรอให้เขาแซง หยุด เห็นไหมครับ
さあ決めるぜ。
ดังนั้นจะเปิดจะหยุดยังไงก็ได้ครับ แล้วก็เวลาก็จะไม่ลด อันนี้คือสูตรติดแล้วนะโอเคนะ ไอ้พัวพอยต์ต้องเล่นให้จบก่อนนะครับ พอจบแล้วมันก็จะอัพขึ้นเรื่อยๆ มันจะใช้เวลานะ อันนั้นผมคิดว่ามันจะเสียเวลา ถ้าจะเปิดคลิปยาวขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมลองโหมดเนื้อเรื่องให้ดู โหมดเนื้อเรื่องอ่ะ เรา ตอนแรกเราจะต้องขับรถควบคุมไม่ให้น้ำมันหกใช่ไหมครับ แต่ว่าเนี่ยครับพอยต์มันขึ้นเห็นไหม อ๋อ มันก็จะอัพครับ เนี่ยมันจะเสียเวลาอัพไปเรื่อยๆเลย เราไม่ต้องแข่งจบก็ได้นะ แค่กดออกมันก็ให้ point แล้วนะครับ เสียเวลาดูหน่อย ผมเร่งไม่ได้ อันนี้ยังอัพเร็วนะครับ แต่ถ้ารอบที่2คุณเอามาเล่นแล้วคุณเปิดสูตรอีก อันนี้อัพนานเลยนะ ผมเคยลองแล้ว นานมากๆเลยครับ ดังนั้นถ้าอัพตรงนี้ได้ก็ปิดสูตรไปเลยก็ได้นะครับ สูตร point เต็ม 99 เดี๋ยวผมเซฟเลยแล้วกัน เดี๋ยวผม จะให้ดูตัวไฟล์เซฟด้วย ตอนนี้เขาเซฟอยู่นะครับ รอแป๊บนึง โอเค เสร็จแล้ว ผมเล่นโหมดในเรื่องนะ มันจะมีอันเดียวครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปลดล็อกในเรื่องนะครับ ยังไม่มีสูตรตรงนั้น จะเป็นการขับรถก็คือควบคุมไม่ให้น้ำหกนะ ซึ่งมันไม่มีรถคู่แข่ง ดังนั้นเราจะเปิดสูตรรถคู่แข่งก็คงเปิดไม่ได้นะครับ แต่จะให้ดูเวลาครับว่าเวลามันไม่ลด ดังนั้นขับไปชิวๆ ค่อยๆขับโดยที่น้ำไม่ต้องหก เราก็จะผ่านด่านได้นะ เพราะผมเคยลองเล่นแล้ว เวลาน้ำหกหมด เพราะกลัวเวลามันหมดครับ สังเกตนะครับ เวลา 70 มันไม่ลด นะครับ เวลามันไม่ลด 70 ดังนั้นไม่ต้องกลัวครับเรื่องเวลา timer จะหมดนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆ ค่อยๆขับไปครับ อย่าให้น้ำมันหกหมด เราก็ผ่านด่านนี้ได้แล้ว อย่าไปชนอะไรทั้งสิ้นนะ ผมเคยลองเล่นตอนนั้น ตอนที่แก้แล้ว ยากอ่ะ ผมขับรถไม่เก่ง มันก็เลยยากมั้ง ชนจนน้ำหกหมดทุกทีนะ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ ชิวๆไปนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เปิดให้ดูว่าสูตรมันก็ติดปกติไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไฟล์เซฟนะ ผมเอาแผ่นออกก่อน โอเค อันนี้คือไฟล์เซฟเกมนะครับ สังเกตเป็นภาษาญี่ปุ่นใช้พื้นที่ 229 นะครับ เพราะบางเกมเดี๋ยวเข้าใจว่าเซฟไม่ได้ เซฟได้นะครับ เซฟเกมปกตินี่แหละ ส่วนอันนี้คืออะไร เหมือนกันเลยครับ รูปเดียวกัน เพราะว่า มันเป็น Initial D เหมือนกัน แต่ผมเขียนเป็นชีตเห็นไหมครับ ดังนั้นอันนี้คือไฟล์โปรแกรมโกงเกมนะครับ ถ้าคุณลบออกแล้วเวลาเข้า Action Replay มันจะให้คุณติดตั้งใหม่นะครับ มันจะไม่เข้าโปรแกรม cheat code เลยนะครับ เพราะว่าเราไปลบออก นะครับ แต่ถ้าตัวนี้ยังอยู่ ตอนคุณใส่แผ่นแล้วเลือกโปรแกรม Action Replay มันก็จะเข้าโปรแกรม Cheat Code ให้คุณเลือกสูตรได้นะครับ ดังนั้นถ้าอยากจะลบที่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เอา Cheat Code แล้วจะไปเล่นเกมอื่น แล้วจะลงทีหลังใหม่ก็ได้ ก็ลบไปเลยครับ แต่อันนี้คือไฟล์เซฟเกมนะ สังเกตดีๆ ดังนั้นถ้าเกมไหนที่เป็น cheat code เป็นสูตรโกง ผมจะเขียนคำว่าชีตนี้ไว้ข้างหน้านะครับ ให้รู้ว่าอันนี้คือสูตรโกง ลบได้ ไม่มีผลอะไร จะลงใหม่ก็ได้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นแผ่นเวอร์ชันที่ผมแก้ไขใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ อันนั้นแก้ไม่ได้นะ แต่อันนี้เป็นญี่ปุ่น แต่ว่าเอามาแก้ใส่ชีตโกงนะครับ ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่เอามาทำขายนะครับ